สวัสดีค่ะ วันนี้ออฟกับต้าพามากางเต็นท์ที่ร่มไม้ชายน้ำนะคะ อยู่ที่วังน้ำเขียวนี่เองนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อันนี้คือปากทางเข้ามานะคะ ปากทางเข้ามาแล้วก็จะเจอร้านค้าทางซ้ายมือก่อนเข้ามาที่ร่มไม้ชายน้ำอยู่ข้างหน้าติดกันเลยค่ะ ขายอาหารพวกส้มตำนะคะ ขนมเครื่องดื่มนะคะ เบียร์น้ำขงน้ำแข็งทุกอย่างนะคะ ร้านร้านปิดกี่โมงคะ
ประมาณสองสามทุ่มอะค่ะพี่
โอ้ร้านที่นี่เขาปิดสองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะ
มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ
มีอาหารตามสั่งด้วยค่ะ <laughs> ยำเยมมีทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าใครไม่อยากทำอาหารทานเองก็เอามาสั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ รวมทั้งเครื่องดื่มด้วยค่ะ โอเคค่ะ
แม่ค้ายิ้มหน่อย
<laughs> ค่ะ แล้วทางด้านหลังของออฟนี่ก็ก็คือขี่รถเข้ามานะคะ แล้วก็จอดรถนะคะ จอดรถตรงนี้เลยทางด้านหน้าห้องน้ำเนี่ยค่ะ ตรงตรงลานจอดรถก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะคะ ร้านกาแฟร้านลูกชิ้นปิ้งขายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงโซนของบ้านพักกันก่อน แล้วค่อยไปดูลานกางเต็นท์กันนะคะ มาทางนี้เลยค่ะค่ะ แล้วตรงที่ออฟยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นโซนของบ้านพักนะคะ จะมีบ้านให้บริการนะคะ ให้เช่าเป็นหลังนะคะ แต่ว่าอัตราค่าเช่าตัวนี้เดี๋ยวต้องถามกับเจ้าของรีสอร์ทดูนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ติดราคาไว้นะคะ เพราะว่าแต่ละหลังคงราคาไม่เท่ากันนะคะ มีตั้งแต่ระดับพันขึ้นไปนะคะ แล้วก็ยังจะมีทรงเหมือนต้นไม้อยู่ตรงกลางๆใกล้ๆกับลานกางเต็นท์ด้วยค่ะ ส่วนทางด้านขวามือของออฟนี้นะคะ สามารถเดินขึ้นไปได้เป็นจุดชมวิวที่นี่ค่ะ ตอนเย็นๆพระอาทิตย์ใกล้จะตก สามารถเดินขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูปข้างบนได้นะคะ สวยมากค่ะ ที่นี่อากาศดีนะคะ แต่ว่าลมจะมาแรงเป็นระยะระยะนะคะ ก็จับทาร์ปกันแน่นๆหน่อย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันปลิว เดี๋ยวเราไปดูลานกางเต็นท์กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ด้านหลังของออฟนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวนะคะ เป็นวิวอ่างเก็บน้ำลำพะเพิงนะคะ ซึ่งสามารถกางเต็นท์ได้นะคะ รอบอ่างเลยนะคะ แล้วก็มีบ้านพักนะคะ สองหลังนี้ด้วยนะคะ ราคาออฟก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ โซนตรงนี้ก็จะติดลงมาใกล้ๆลานกางเต็นท์หน่อย ที่เป็นสนามหญ้านี่ก็กางเต็นท์ได้หมดนะคะ แล้วก็ซุ้มซุ้มที่เขาทำตรงนี้แล้วก็มีเตาบาร์บีคิวให้ใช้ฟรีด้วย แล้วก็ในซุ้มก็จะมีไฟมีปลั๊กไฟไว้ให้เราเสียบใช้ด้วยนะคะ สามารถมานั่งทานอาหารที่ซุ้มได้กางเต็นท์ข้างๆได้เลยนะคะ ค่าบริการที่นี่นะคะ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อคนต่อคืนค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อนะคะ
มีพี่ปูมันมัดน้ำผม
ค่ะ
มีก็มีพวกพันห้าสองพันสองพันห้าห้าพัน
อ๋อ นี่ค่ะ จุดตรงนี้ก็เป็นจุดติดต่อนะคะ สอบถามได้นะคะ แล้วก็
ก็ก็แล้วจะมีอีกที่หนึ่งก็คือที่ที่ออฟฟิศสีม่วง ข้างบน
อ๋อ
จริงๆตรงนี้เป็นแค่สำรองเพราะว่าจะได้สะดวก <laughs> ตอนนี้
อ๋อ ที่ที่มาตั้งตรงนี้ได้จะได้สะดวกสำหรับลูกค้าของของคนที่มาแคมปิ้งคือกางเต็นท์นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยขายน้ำแข็งเครื่องดื่มนะคะถ่านมาม่าขนมอะไรทุกอย่าง ขายจนดึกเลยค่ะ สามสี่ทุ่มก็ก็ยังขายตรงจุดนี้นะคะ เป็นเป็นของรีสอร์ทเองนะคะ ไว้ให้บริการสำหรับลูกค้าที่มานะคะ ส่วนบ้านเช่าที่ เป็นหลังที่อ้อบอกไปแล้วก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ พันห้าร้อย ขึ้นไปจนถึง ห้าพัน นะคะ แต่ละหลังไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถ้าอยากต้องการหลังไหน เดี๋ยวก็จะมีเจ้าของนะคะ ไปบอกราคาของแต่ละหลังเองนะคะ แล้วก็ทางด้านบนนั้นจะเป็นร้านอาหารของรีสอร์ทนะคะ แต่ยังไม่เปิดเป็นทางการนะคะ ยังไม่เปิดเป็นทางการ แต่ก็เดี๋ยวจะมีนะคะพนักงานนะคะ มาเปิดให้บริการนะคะ ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงตกแต่งให้สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูด้านล่างริมอ่าง
ก็จะมี เรือคายักให้พายมีเสื้อชูชีพ
ใช่ไหมคะแล้วก็ ยังมีเรือคายักนะคะ ให้พายฟรีด้วยค่ะ มีเสื้อชูชีพให้ใส่ แล้วก็พายเรือดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ โอเคนะคะ
ขยับรถก่อนนะคะขยับ
ค่ะ ส่วนรถที่ขี่เข้ามานี้นะคะ เขาให้ขี่เข้ามาเพื่อขน นะคะ สัมภาระนะคะ อุปกรณ์สิ่งของลงนะคะ เพื่อไปกางเต็นท์นะคะ แล้วก็ให้ขับรถไปจอดไว้ที่ลานจอดรถข้างนอกนะคะ ตรงนี้เอาไว้สำหรับเดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูริมอ่างกันค่ะ อากาศดีมาก <laughs> มามามา นี่ค่ะ ตรงที่ออฟยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทางลงไปสำหรับพายเรือคายักเล่นนะคะ คือเราจ่ายค่ากางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ฟรีนะคะ ใครอยากลงไปพายเรือเล่นก็พายได้เลย แล้วก็มีเสื้อชูชีพให้ใส่ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย อากาศดีค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นสนามหญ้าสีเขียวกว้างมากนะคะ สามารถกางได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีจุดให้ถ่ายรูปนะคะ เป็นชื่อของรีสอร์ทก็คือร่มไม้ชายน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกวียนนะคะ สามารถไปยืนถ่ายรูปได้สวยๆโอเค เดี๋ยวเราเดินดูวิวไปรอบๆนะคะ แล้วก็ไปทางด้านในส่วนของห้องน้ำกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ ตรงด้านหลังออฟก็จะเป็นที่ล้างภาชนะก็คือล้างจานสะดวกมากนะคะ มีตรงนี้แล้วก็ตรงด้านทางลง
มีเป็นระยะ
ที่ใช่ลงอ่างอีกนะคะ
อืม
แต่ว่าด้านทางฝั่งห้องน้ำจะมี ทางฝั่งติดลานจอดรถ ทางนี้ฝั่งเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องน้ำกันค่ะว่าสะอาดไหม ค่ะตรงออฟยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ด้านขวาก็เป็นลานจอดรถอย่างที่ออฟบอกไปแล้วนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างลานจอดรถเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชายนะคะ อยู่ด้าน ขวามือนะคะ ห้องน้ำหญิงอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ
ความสะอาด
นะคะก็
อย่างห้องนี้อ่าก็จะเป็น
สะอาดนะคะ
เป็นห้องสุขาอย่างเดียว อันนี้ห้องอาบน้ำ นะฮะ
นี่ก็จะเป็น อ่างล้างหน้านะคะของห้องน้ำหญิงนะคะ ห้องน้ำหญิงทางด้านหลังนี้จะเป็นห้องสุขานะคะ นี่ มีทั้งหมดสี่ห้องนะคะ เข้ามาเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบชักโครกนะคะ ก็คือเป็น เป็นห้องส้วมอย่างเดียวนะคะ เป็นห้องส้วมอย่างเดียวก็จะในลักษณะนี้ นะคะ
ปูกระเบื้องเรียบร้อย
ใช่
สะอาดสะอ้าน
นะคะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นห้องอาบน้ำเรามาดูห้องอาบน้ำกันค่ะ นี่เลย ห้องอาบน้ำก็จะเป็นแบบฝักบัวนะคะ ก็มีที่แขวนเสื้อผ้าให้แล้วก็ที่วางสบู่ให้ นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ห้องเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ มีทั้งหมดสี่ห้องนะคะ ก็ถือว่าสะอาดค่ะ
นี่ครับมีเรือให้พายเล่น สองสามลำฮะ สลับกันได้ น่าสนุกดีครับ อ้าววันนี้เรากางกันตรงนี้ ได้ซุ้ม
ได้วิวดีอีกแล้ว ติดริมอ่างเลยค่ะ แล้วก็มีซุ้มให้นั่ง มีปลั๊กไฟให้เสียบด้วยนะคะ นี่
เขาคิดเพิ่มไหม
ไม่ค่ะ ไม่คิดเพิ่มนะคะ ก็จ่ายคนละร้อยห้าสิบ ฉะนั้นนะคะแล้วก็มีไฟที่ซุ้มให้เรียบร้อย
อืม อืม
นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงออฟก็เดี๋ยวเตรียมอาหารเย็นก่อน แล้วค่อยเจอกันเมนูอาหารเย็นนี้นะคะ โอเค วันนี้ทำแปะซะปลาผ่านผักค่ะ มีทั้งแบบนึ่ง นี่กำลังนึ่ง นึ่ง แล้วก็แบบย่าง หมักแล้ว เดี๋ยวเอาไปย่าง
อืม
แล้วก็มีเส้นหมี่ ลวกเส้นหมี่ วันนี้ไม่ใช้ขนมจีนนะคะ ใช้เส้นหมี่ แล้วก็ผักสด น้ำจิ้มถั่ว แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันนะคะ
เนื้อขาวจั๊วะเลย
ใช่
ลวกเส้นหมี่อ่าแล้วก็
อืมอร่อย
น้ำจิ้มเสร็จแล้ว
ปลายาก <laughs> ออฟชอบกินตรงกระดูกมัน นี่ หอม อันนี้แบบนึ่งเอา ก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป
ก็ทานผักสดตามสไตล์เราเนาะ
ใช่
เดี๋ยวดูน้ำจิ้มอีกทีนึง
น้ำจิ้มก็รสจัดหน่อยนะ นี่ไง โอเคค่ะ สำหรับทริปของวันนี้นะคะ ก็จบลงด้วยเมนู แป๊ะซะปลาพันผักแบบนึ่งแล้วก็แบบย่างนะคะ น้ำจิ้มถั่วนะคะ ยังไงออฟก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม aof&ta พากินพาเที่ยวด้วยนะคะทริปหน้าออฟจะพาไปกางเต็นท์ที่ไหน ไปเที่ยวที่ไหน และทำอะไรกิน คอยติดตามกันดูนะคะทริปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ